ความเดิมตอนที่แล้วสมศักดิ์ได้ถูกส่งมาในดินแดนเอมเบอร์แลนด์ซึ่งที่นี่นั้นการจะขึ้นไปที่หนึ่งของเซิร์ฟได้ เราก็ต้องรวบรวมก้อนพลังงานที่เรียกกันว่า Ember ทีมไหนที่มี Ember เยอะที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะ และนอกเหนือจากซอมบี้และบอสต่างๆในเกมที่ว่าเกลื่อนแล้ว บรรดาเหล่า survivor เองต่างก็อันตรายไม่แพ้กัน หลังจากผมโดนบักหำคนหนึ่งฆ่า แล้วก็โดนของไปสองรอบ ผมก็แค้นมันแบบสุดๆ อยากตามไปเอาของคืนมาก อุตส่าห์ได้ปืนโหด แถมยังไปฟาร์มของมาตั้งนาน แต่แต่แต่อย่างว่าเป้าหมายของเราก็คือการกำจัดบอส อีกอย่างผมเองถึงไปสู้กับมันก็อาจจะไม่ชนะครับ เพราะว่าทั้งฝีมือทั้งอุปกรณ์ ผมในตอนนี้เนี่ยกากกว่าคนอื่นเยอะเลย เอาเป็นว่าผมเนี่ยก็บังเอิญได้ปืนกลเวลสองมาจากภารกิจ ก็เลยเปลี่ยนแผนกลับไปล่าบอสต่อ ซึ่งผมก็ทำการฟาร์มดินปืน เพื่อที่จะนำมาทำกระสุนให้ปืนกระบอกใหม่ ก่อนที่จะมุ่งหน้าไปยัง River City เพื่อที่จะไปฟาร์มทรัพยากรในคฤหาสน์แต่ระหว่างทางก็ถูกคนดักซุ่มยิงครับ แต่ในคราวนี้เนี่ยผมมีประสบการณ์แล้วก็เลยสามารถที่จะเอาชนะมันมาได้ ซึ่งจะบอกว่าได้ปืนมาอีกกระบอกด้วยล่ะครับ เป็นปืนกลระยะกลางที่ magazine อย่างเยอะเลย เยอะกว่า เอ เค ที่ผมมีอยู่อีก แต่ระหว่างทางโดยความที่ผมเนี่ยมัวแต่ดูปืนเพลินไปหน่อยม้าของเราเนี่ยก็ดันตกเขาตายครับทำให้ผมเนี่ยต้องเดินเท้าไป River City เอาเอง นี่แหละครับ ที่มาของคำว่าตกม้าตาย เอ้ยม้าตกตาย รถเรานี่ก็น้ำมันหมดไปลืมไว้บ้านเพื่อนแล้วนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้ก็นั่นแหละคุณผู้ชมวิ่ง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 หลังจากมาถึง River City ผมก็ได้ทำการยีหน้าซอมบี้ทุกตัวที่เห็นเลยครับ ฟาร์มของ loot ของอะไรจนเรียบร้อย ซึ่งจะบอกว่าในตอนนี้เนี่ยเมืองนี้เป็นแหล่งชุมนุมของผู้รอดชีวิตเรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่าผมเพิ่งมาเห็นว่าที่นี่เนี่ยมีห้องเหลืองด้วยครับ ซึ่งห้องเหลืองเนี่ยก็ต้องใช้บัตรเหลืองในการเปิดครับ แต่ตอนนี้นั้นผมไม่มีครับ โดนบักหำนั่นจิกไปแล้ว ซึ่งด้วยความที่ที่นี่เนี่ยเต็มไปด้วยทรัพยากร ก็เลยทำให้มีคนอื่นเนี่ยมาฟาร์มของที่นี่เหมือนกับเราครับ เอาเป็นว่าช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วยิงซอมบี้ล่า Banshee แล้วก็ฟาร์มของวนไป นี่คุณผู้ชมผมเห็นคนอยู่คนหนึ่งมันวิ่งดอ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 งอยู่ ยังไงดีฮะยังไง พี วี พี ก็ต้องมามายังไงดีฮะฮะเจ้าน้อยมามามายิงยิงยิงโอ้โหมันแรงเหมือนกันนะคุณผู้ชมมันเอาเรื่องมันเอาเรื่องเอาเรื่องตอนนี้โอ้โหแต่ละคนยิงโคตรแรงเลย มีซอมบี้มา ฝั่งเราก็ซอมบี้เข้าเหมือนกันเดี๋ยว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 ยังไงดีฮะไหนนี่มันเป็นยังไงนี่มันหลบอยู่ในต้นไม้คุณผู้ชมกลายเป็นนางตานีพ้นแล้วหลบอยู่ในต้นไม้ยังไงดีฮะไหนดูดูนั่นนั่นนั่นยืนอยู่ยืนอยู่โอ้โนโดก็โด โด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 มียิงมียิงคุณผู้ชมนี่บอสอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งผมอยากตีบอสนะแต่คนมันอะไรเนี่ยเฮ้ยยังไงดีฮะ โอ้โหโอ้โหจุดไม่ได้คุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตกเดี๋ยวต้องหลบก่อนต้องหลบก่อนซอมบี้นี่ยังไงนี่ยังไงดีโอ้มันยังยิงอยู่เลยคุณผู้ชมไม่ยอมไปโอ้โหไหนไม่อยากเสี่ยงว่ะคุณผู้ชมของหายหมดอีกนั่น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 ดูมันคุณผู้ชมดูมันดู โอ้โหโอ้โห โอ้โอ้นั่นนั่นโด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 น เอ้ยไปดีกว่าอย่าอย่าเลยอย่าเลยคุณผู้ชมอย่าไปยุ่งเลยอย่าไปยุ่งโอ้โห นู่นไปแล้วคุณผู้ชมไปแล้ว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 โอเคเดี๋ยวเราตีบอสกันต่อนี่ถ้าเกิดมีคนอยู่เยอะอย่างเงี้ยเราตีบอสลำบากนะเว้ยโอเคมาแบนชี่แบนชี่คุณผู้ชมแบนนี่ยังไงนี่ทหารมาสาวน้อยสาวน้อยขี้ร้อง เออนี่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 มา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 โอ้โหวาบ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 ดิวาบดิวาบดิวาบวาบเออใครใครใครตีตูดใครรถเฮ้ยสไนอีกแล้วสไนอีกแล้วสไนอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวขอยิงบอสก่อนสไนเออโอเคนั่นไอตัวสไนมันยืนหลอยผมอยู่ข้างบนคุณผู้ชมมันอะไรเข้าเข้าโอ้โห มาดิมาดิเดี๋ยวผมสอยตัวนี้ก่อนคุณผู้ชมไม่ได้เดี๋ยวนี่นี่นี่อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนตึ๊ด ตึ๊ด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  ตึ๊ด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 หลังจากเก็บของจนหนำใจผมก็เดินทางกลับบ้านครับระหว่างนั้นก็แวะเก็บดินปืนกับเหล็กด้วยเพราะอย่างที่เห็นตั้งแต่วันที่สามมาเนี่ยแถวบ้านเราฟาร์มของยากขึ้นเยอะเลยครับเพราะเริ่มมีผู้รอดชีวิตมาตั้งฐานแถวนี้หลายคนแล้วเอาเป็นว่าในตอนนั้นเนี่ยผมก็เปลี่ยนแผนนิดหน่อยผมเนี่ยได้จับม้าแล้วก็คว่ำดิ่งตรงไปยังเมืองเบนาร์ล็อกเกอร์ซึ่งที่นั่นเนี่ยเราจะได้คีย์การ์ดเหลืองมาครับถ้าเกิดเราตีบอสวอลเจอร์เสร็จแล้วเราก็จะได้เปิดห้องเหลืองไปด้วยนั่นเองซึ่งที่นั่นเนี่ยผมก็ได้เจอกับเนเมซิสด้วยครับจะบอกว่าบ้านพวกนี้เนี่ยจะเป็นบ้านของ เอ็น พี ซี ที่เราเนี่ยสามารถ raid ได้แต่จะค่อนข้างยากพอสมควรเลยเพราะว่าเราต้อง craft ระเบิดจำนวนมากเลยครับเดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันตอนนี้อยากบวกกับบอสใจจะขาดแล้วพอไปถึงผมก็ได้เก็บของฟาร์มของฟาร์มเวลนิดหน่อยพอได้คีย์การ์ดเหลืองมาผมก็กลับมาเก็บของที่บ้านจะบอกว่าในตอนนี้เนี่ยผมมีแผนใหม่อีกแล้วครับแผนที่จะทำให้เราเนี่ยแซงหน้าผู้เล่นในระดับเดียวกันก็คือผมเนี่ยก็จะทำชุดเหล็กกล้ามาใส่ครับคนปกติที่เห็นกันตอนนี้เนี่ยก็จะมีแต่ชุดเหล็กธรรมดาเราจะเหมือนคนอื่นไม่ได้เว้ยเราก็ต้องเหนือกว่าครับอีกอย่างเท่าที่ผมมานั่งหาข้อมูลเนี่ยถึงแม้เราจะยังหลอมเหล็กกล้าไม่ได้เพราะว่าการวิจัยเรายังไม่ถึงแต่เราก็สามารถเอาพวกเศษปืนหรือว่าเศษวัสดุเหลือๆที่ผมเนี่ยไปฟาร์มมาเอาไว้เข้าเครื่องรีไซเคิลที่ร้านอาหารใกล้บ้านเราก็จะได้เหล็กกล้ากลับมานั่นเองครับถ้านับรวมๆจากวัสดุที่เรามีเนี่ยก็น่าจะได้หลายสิบก้อนเลยอย่างน้อยตอนนี้ก็ทำหมวกกับเสื้อเกราะได้ก็ดีครับจะได้เพิ่มพลังป้องกันให้เราไปด้วยซึ่งจะบอกว่าแผนนี้เนี่ยเวลาเราเจอคนที่มีประสบการณ์หรือว่ายิงปืนแม่นกว่าเราเนี่ยเราก็มีโอกาสเลี่ยงสูงเลยครับแต่อย่างว่าปลอดภัยไว้ก่อนหลังจากจัดของอะไรเรียบร้อยผมก็มานั่งหลอมดินปืนแล้วก็ craft กระสุนเพิ่มก่อนที่จะทำการมุ่งหน้าไปที่ร้านอาหารครับแต่ผมดันลืมเอาของมาให้ตายสิกลับไปเอาแป๊บหนึ่งอย่างที่บอกว่าที่ร้านเนี่ยมีเครื่องรีไซเคิลให้เราครับที่จริงน่าจะคิดได้ตั้งนานแล้วช่างมันแล้วกันระหว่างที่รอเครื่องทำงานเนี่ยผมก็ต้องระวังตัวอยู่ตลอดเวลาเลยครับมันกลัวโดนตุ๋ยไม่ใช่อะไรซึ่งหลังจากที่นำพวกเศษชิ้นส่วนมาเข้าเครื่องจนหมดเราก็ได้วัตถุดิบกลับมาเพียบเลยครับและที่สำคัญเลยตอนนี้เราก็มีเหล็กกล้าเพียงพอต่อการ craft ชุดแล้วล่ะครับเหลือแค่วัสดุอีกนิดหน่อยไว้ค่อยหาเพิ่มแล้วกันซึ่งหลังจากกลับมาถึงบ้านผมก็ได้จัดเตรียมอะไรให้พร้อม craft ชุด craft กระสุนแล้วก็ได้ออกเดินทางไปยังเมืองมาเวตฟอร์ดซึ่งผมก็ได้ทำการฟาร์มของตีกับซอมบี้เน็ต ping แล้วก็ยิง เอ็น พี ซี จนท้ายที่สุดการต่อสู้นั้นล้างตาระหว่างผมกับบอสวอลเจอร์ก็ได้เริ่มต้นแล้วล่ะครับน้องๆ โอ้ นี่นี่นี่ผมผมเดินมาอยู่หน้าคฤหาสน์มาแล้วคุณผู้ชมเราเราเดินเข้าทางหน้าประตูแล้วตอนนี้เราไม่กลัวแล้วเรามีชุดเกราะอย่างตึงไอ้ข้างหน้านี่ไอ้ลูกน้องไอ้ลูกกระต๊อบไอ้กิกกี้แม่ไม่กล้าเดินก็มาหาพี่เลย แต่ละตัวดูดูตั้งตั้งตี้กันตั้งตี้กันตั้งตี้กันเหรอฮะตั้งตี้กันเหรอเป็นเด็กเป็นเล็กหัดตั้งตี้กันแล้วยังไงดีเออนี่นี่นี่กระจอกไปเลยโอ้โหเจอปืนใหม่เราคุณผู้ชมอย่างเฟี้ยวอ่ะแต่เสียดายมันจะพังมาแล้วมามาเจอปืนเจ็ดสิบห้านัดเราหน่อย เราเจอคุณผู้ชมอ่าเราเปิดแล้วเราเปิดแล้วโดนโอ้เลยเลยเลยยิงมายิงมาอุ้ยมันสาดลูกซองใส่เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยโดนได้ไงวะลูกซองลูกซอง มามามาดิมาดิเออเราสู้เราสู้เราสู้อ่ะรอบเนี้ยสู้อ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยวิ่งยากมาก เจอ ยังไงดิยังไงดิมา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 อย่าปั๊มเลือดปั๊มเลือดแล้วลาวดูเลือดเพิ่มแล้วใส่ลูกขุนจักแหลก โอ้ยโอ้ยระเบิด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 โอ้ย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 นี่นี่นี่ไอ้นี่ไอ้นี่มันยืนตุยเราโอ้โหโอ้ยมันยิงโอ้ยอุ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 ้ยโอ้ยฝั่งนู้นเพียบเลยเดี๋ยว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 เบาเบาใจเย็นใจเย็นอุ้ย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 โอ้ยเดี๋ยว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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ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 ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 ตามตามดีตามดีตามดีไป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 เออตรงนู้นตรงนู้นก็มีเฮ้ยมันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ยเรากระดกยาอยู่คุณผู้ชมเดี๋ยวยังไงลูกน้องยังไงเฮ้ย นี่ไม้ใครเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มีตัวนึงคุณผู้ชมมีตัวเดินอ้อมมาเดินอ้อมเดินอ้อมเดินอ้อมอ่ะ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 มาแล้วมาแล้ว โอ้ยโอ้ยยิงมาอีกแล้วโอ้ยอุ้ยอู้โอ้โอ้ยโดนโอ้โหเอาจริงว่ะคุณผู้ชมเอาเรื่องจริงว่ะบอสเดี๋ยวเตรียมยาก่อน ยาเอายาขนยามาหมดบ้านเลยรอบนี้เดี๋ยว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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วปล่อยมาแล้วปล่อย อาร์ พี จี มาแล้ว โอ้โหอุ้ยโอ้โหดูคุณผู้ชมโคตรนัวโคตรนัวยิงแต่ละที ปั๊มเลือดอีกแล้วมันปั๊มเลือดอีกแล้วเลือดปั๊มมาเท่าเดิมคุณผู้ชม ตอนปั๊มนี่แหละอุ้ยปืนอย่างดีดเลยเอ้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 ยเดี๋ยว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  มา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 ดิมาดิมาดิไม่กลัวแล้วลูกน้องตายรอบบ้านแล้วตอนเนี้ยลูกน้องหายหมดแล้วอย่าอย่าซ่าอย่าซ่าน้องอย่าซ่าอย่าซ่าบ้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 ายิงมาแล้วเหรอโอ้ยโอ้ย โอ้โห สู้ยากว่ะอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมโอ้ยสามแล้วแต่มันเหลือสามขีดแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวเราต้องล่อไปหน้าบ้านก่อน ตรงนี้มันสู้ยากเดี๋ยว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 เอ่อมีตรงไหนสู้ง่ายบ้างวะโอ้โห อย่ารีเลือดนะเว้ยอย่าเลือดเต็มนะเว้ยมาเจอกันอ้าวเลือดเต็มอีกแล้ว มันอะไรมันเนี่ยโอ้โหโอ้ยโอ้โหเออเออโอ้ย โอ้ย โอ้ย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 ตุ้มตุ้มตุ้ม โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ยมามาไอ้ ยังไงดีมันยังไงดีฮะมันยังไงดีมันยังไงดีเราต้องหาที่ที่มีที่กำลังเยอะๆคุณผู้ชมเราล่อมันมาถึงนี่ได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวผมเข้าบ้านก่อนแล้วไม่ไหวแล้วขอขอพักไว้หนึ่งขอพักไว้หนึ่ง โอ้โหไอ้บอสเนี่ยเราสู้ตรงๆไม่ได้คุณผู้ชมมันยิงมาทั้งทั้งระเบิดทั้งอะไรก็ไม่รู้คุณผู้ชมมีหมดมีทั้งปืนไฟมีอาวุธครบจบในที่เดียวเลยเดี๋ยวผมรอให้มันกลับเข้าไปในบ้านก่อนให้มันอยู่ที่ที่เราถนัดเดินอ้อมรอบบ้านแล้วเมื่อกี้โอเคนี่มันอยู่ตรงนั้นแล้วตอนนี้เลือดเราก็เต็มแล้วไหน สักดอกดิสักดอกดิมาดิมาโอ้ยโอ้โหยิงมาเลยเหรอเปิดก่อนเลยเหรอฮะเปิดก่อนเลยเหรอบ้าเปิดก่อนเลยเหรอนี่เข้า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 แล้วให้มันยิงให้มันยิงติดตรงนั้นให้มันยิงติดตรงนั้นยิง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  อะไรเอออะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรมีวงโคจรเฮ้ยเดี๋ยวซอมบี้เข้าหลังซอมบี้เข้าอู้เออโดนโดนระเบิดไปแล้วคุณผู้ชมซอมบี้โดนระเบิดไปโอเคโอเคโอ้ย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 โคตรเจ็บโคตรเจ็บหลบหลังหลบหลังเสาหน่อยไม่ได้กันไม่ได้หรอกคุณผู้ชมเสานิดเดียวเองเฮ้ยยิงมาแล้วล่ะโอ้โอ้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปั๊มยาแป๊บนึงเบาเย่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 เอาเดินเดินมาตรงรูนี้แหละเดี๋ยวผมจะไปหลบรูนู้นถ้ามันมาเถอะ ปั๊มยาอีกแล้วต่อหน้าต่อตาเลยนะบ่าวนะต่อหน้าต่อตาปั๊มต่อหน้าต่อตาเลยเน้นหัวเน้นหัวคุณผู้ชมเน้นหัวเน้นหัวปืนดีดขึ้นหวันแล้วปืนเราคุณผู้ชมแม่ปืนยิงแต่ละทีขึ้นหวันทุกทีเลยมาดิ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 ไม่โดนโอ้ยโอ้ยวู้วู้อุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวติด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 เออ โอ้นี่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 เราต้องล่อมาตรงนี้คุณผู้ชมเราเราถึงจะสู้ง่าย นี่คืออะไรมันเนี่ยโอ้โหปั๊มยาแล้วลาวปันเพลินอ่ะอ่ะ ปั๊มยาทั้งหนาคุณผู้ชมดูโอ้ยยิงมาแล้วเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยวิ่ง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 ดิวิ่งวิ่งโอ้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  โอ้ เฮ้ยพยาบาลไม่ต้องมารักษาไม่ได้ขอเดี๋ยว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 โอ้ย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 พยาเนิร์ดนี่ก็อะไรนี่อะไรเนี่ย มาแล้วสองขีดเลยนะบ่าวนะอ่ามายิงมาแล้ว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 วิ่ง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  ยังไงยังไงยังไงเราเราเราไหวคุณผู้ชมเราไหวเราไหวชิวเราไหวชิว อ่ะ ปั๊มเลือดอีกแล้วอย่าปั๊มเลือดอย่าปั๊มเลือดอย่าปั๊มเลือดปั๊มเลือดเหรอปั๊มเลือดปั๊มเลือดเหรอฮะปั๊มเลือดโอ้ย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 เฮ้ยยังไงมันยังไงดีฮะมันยังไงดีมันจะแตกแล้วคุณผู้ชมมันจะนี่มันยิงเราเอายังไงยืนให้ยิงแล้วเนี่ย เรียบร้อยเรียบร้อยเลยนี่คุกเข่ากันเลยทีเดียวนะฮะโอ้โหได้ของมาอย่างดึงเลยหลังจากเอาชนะบอสเวลสองมาได้ผมก็ทำการหลุดคฤหาสน์แล้วก็ตบ เอ็น พี ซี แบบสบายใจเฉิบเลยครับฉันเอาชนะบอสพวกนายมาได้นะพวกนายก็แค่หลุดสมุนจีกี้สำหรับฉันแล้วนะได้เดี๋ยวนี้เออเออเรียบร้อยเลยยับตี้อย่าบอกเลยซึ่งในนั้นก็จะมีปริศนารวมถึงของเล็กๆน้อยๆก็ไม่น้อยหรอกคุณผู้ชมกระเป๋าเต็มเลยคิดดูเมื่อกี้เราได้ ember ภาษามีพายฟักทองเรากินไปก่อนคุณผู้ชมกระเป๋าเราก็ไม่เหลือแล้วตีสิบสองช่องใช้หมดทุกช่องเลยเดี๋ยวของกินนี่เรากินไปก่อนคุณผู้ชมกินได้หมดเลยอ่ามียายาเจ็ดอันอันนี้เหลือสามช่องเอาไม้หมดเลยเอาเอาให้หมดเลยอ่าไม่ต้องเลือกมากไปเรียบร้อยเลยคฤหาสน์คุณผู้ชมหมดแบบเกลี้ยงเกลา ไม่เหลือ โอ้โอ้ยโอ้ยเราเสร็จไปหนึ่งที่ได้สำหรับเลเวลสองมันยังมีอีกหลายที่เลยคุณผู้ชมที่มันที่มันมันจะมีบอสแบบนี้อยู่คุณผู้ชมอย่าง River City อะไรเงี้ยมันก็จะมีที่เราไปไปเมื่อกี้อ่าที่ River City เราน่าจะกลับไปอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเรามีบัตรเหลืองนั่นไงจะได้ไปเปิดกล่องเหลืองด้วยอยากรู้ว่ามีอะไรแล้วก็ใช่ดิเราไปตีบอสอีกสักรอบหนึ่งบอสโรเจอร์ที่นั่นก็มีคุณผู้ชมเอาแบบคลิปนี้บอสสองตัวไปเลยตึงๆซึ่งหลังจากเสร็จภารกิจตีบอสในคราวนี้ก็ทำให้เราเนี่ยได้ก้อน Ember มาประมาณสามเม็ดครับบอกเลยว่าโคตรแหลมซึ่งผมก็ไม่รอช้ามุ่งตรงควบม้ากลับบ้านทันทีเลยซึ่งจะบอกว่าจากการที่เรามาตีบอสคราวนี้เนี่ยได้ของมาเยอะมากเก็บกันไม่ไหวเลยทีเดียวซึ่งที่จริงแล้วยังเหลืออีกหนึ่งภารกิจที่เรายังไม่ได้ทำนั่นก็คือการไปเปิดกล่องเหลืองนั่นเองครับที่ซึ่งแถวนั้นเนี่ยก็เต็มไปด้วยผู้รอดชีวิตคนอื่นเลยค่อนข้างที่จะอันตรายไม่น้อยเลยครับเอาเป็นว่าหลังจากที่ไปถึงผมก็นั่งวางแผนอยู่ครับว่าจะสู้กับบอสอีกตัวนึงยังไงดีแต่ไปไปมามาอยู่ดีๆก็เกิดสิ่งนี้ขึ้นกับเราครับ ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้โอ้ยมีเสียงปืนเสียงปืนเสียงปืนผมว่าหลายคนเลยแถวเนี้ยมีอยู่หลายคนเลยนี่นี่นี่เจ๊เจ๊วิ่งมาเจ๊เจ๊สับหัวเฮ้ยนั่นนั่นนั่นมันอ่ะจะปึ๊บใครใครแอบตุ๋ยโผล่หัวมาซะนี่นี่นี่บางนี่บางนี่สองสองหน่อสองหน่อ sniper อยู่ตรง มีกันกี่ตัวเนี่ยนี่ผมเริ่มแยกไม่ออกแล้วใน เอ็น พี ซี ไหนคนฝั่งนู้นซอมบี้อ่านี่นี่นี่ไอ้ไอ้นี่ เอ็น พี ซี ใช่ไหม เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี โอ้โหตาไหนตาไหนซอมบี้วิ่งซอมบี้วิ่งชาร์จซอมบี้วิ่งชาร์จเติมลูกหนุนเติมลูกหนุนยิงเดี๋ยวโอ้ยโอ้ย โอ้ยอย่าผมเก็บไปตัวข้างบนก่อน ปับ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  เออเจ๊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 รักษาผมจะหิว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 ไปแล้วเต็มแล้วไปลุยกันตรงนี้มีบอสเบนชีเดี๋ยวเก็บตัวนี้ก่อนเลยเดี๋ยววิ่งวิ่งเพลินๆแล้วเดี๋ยววิ่งมาโดนตัวนี้ตีตายร้องเลยวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยอ่าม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 าเออเจ๊ไม่มี ember ว่ะรอบนี้ที่จริงฆ่าซอมบี้มันก็ดีอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชมเก็บเวลได้แต่นั่นบอสอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเราไปเดินเข้าทางประตูหน้าเลยเราเข้าแบบคนมีเกียรติเอ่อตรงนี้เข้าได้ใช่ไหมอันนี้น่าจะประตูหน้าอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมลูกตะหมุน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 ติ้ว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 โง่ง่ายไปเลยอ่ะดูดิโง่โห เอ๊ะไฟฟ้าไฟฟ้ามะพร้าวสองหน่วยนี่บอสอยู่ตรงนั้นคุณผู้ชมบอสอยู่ตรงนั้นบอสอยู่ตรงนั้นเราเปิดบอสเลยอ่ะที่เราเฟี้ยวเหรอเดี๋ยวเรามาเก็บลูกตะหมุนก่อนตอนนี้มีลูกตะหมุนเยอะเดี๋ยว นั่นนั่นเดินมาแล้วทันทีเลย เฮ้ยมีกี่ตัววะเนี่ยเฮ้ยข้างหลังอีกเดี๋ยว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 มี banshee ตรงนี้ตัวนึงคุณผู้ชมก่อนที่เราไปสู้ต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนอ่าอ่าเจ๊เจ๊เจ๊อย่าร้องเจ๊เจ๊น้องสาวน้องสาวอย่าร้องน้องสาวน้องสาวมีอะไรพี่ช่วยไหมน้องสาวฮะสาวน้องเออกระจุยโอ้นี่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 มีเม็ดตาลตะวันคุณผู้ชมอ่าได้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 นี่ของใครวะมีน้ำมัน ไอเยนี่ฝั่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยไอ้โอ้โหโอ้โหโอ้ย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 เฮ้ยเดี๋ยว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  what what โอ้ โอ้ เฮ้ยเอาเอา ลักของผมแล้วเหล่า ดูดูดูมันย่อเลยคุณผู้ชมย่อย่อ ดูคุณผู้ชมแล้วมันเดินมันยืนแอคอยู่มันยืนทำตรงยังไงดีฮะต่อยกันไหมเออดูดูดูมันดูดูอะไรมันทำอะไรมันยืนทำอะไรอยู่ยืนทำอะไรของมันทำอะไรเออมันมันอะไรเออเอาเอาแล้วดูเออเอาเอาตลกแล้วตลกแล้ว เออไม่ใช่เกมต่อสู้แล้วมันจะมันกลายเป็นเกมตลกไปแล้วแล้วมันทำอะไรของมันมันเก็บปืนมันจะมันเก็บปืนแล้วกระโดดมันยังไงมันยังไงยังไงไอ้มันยังไงมันเนี่ยย่อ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 มันอะไรเนี่ยอะไรมันอ่ะเอามันทิ้งของให้ด้วย มันมันฆ่าเราแล้วมันทิ้งของให้เออดูโอ้โหแล้วมันลักเสื้อเราไปคุณผู้ชมมันผมว่ากระเป๋ามันเต็มชัวเลยแล้วมันทิ้งของดูดูดูมันดูมันดูคนเราทำมันได้นะ โคตรโคตรโคตรตีนเลยดูมันคุณผู้ชมดูมันดูมันโอ้ ดูมันอะไรมันเนี่ยเดี๋ยวผมลองชวนมันไปตีบอสดิ อ่าไปไปตีบอส ไปตีอ้าว เออเออเออเอาเอาเอามันแจกของด้วยคุณผู้ชมมันแจกผมผมไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเราจะเราจะสื่อสารกับมันยังไงดีมันพิมพ์แชทได้ไหมไปตีบอสกันหน่อยตีสองคนน่าจะง่ายกว่าเยอะพิมพ์แชทยังไงวะอันนู้นซอมบี้เข้าซอมบี้เข้า เออเอาเอาเอาเช็คหัวสักทีดิ เอาอะไรมันนี่ อะไรมันนะ แล้วมันนอนทำไม ยังไง มันมันทิ้งปืนได้ด้วยคุณผู้ชมปืนลูกกระสุนหมดมันมันยังไง ปืนใกล้แตกแล้วมันเอามาให้เราดูดิ โอ้ โอ้โอ้คนเรานะดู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 นี่ผมไม่รู้จักมันนะมันมันมันจากไหนก็ไม่รู้อยู่ดีๆมันมาเกรียนเหรอเออถือว่าเป็นสีสันของเกมแล้วกัน <laughs> แล้วมันเอาอะไรมาให้เราเนี่ยโอ้โห What the shit เอาแล้วล่ะครับเอาเป็นว่าภารกิจการเปิดกล่องเหลืองเนี่ยก็ล้มเหลวไม่เป็นท่าเลยแถมเรายังตีบอสไม่ได้อีกครับตอนนี้เนี่ยของเราโคตรกากเลยปืนก็จะแตกอยู่แล้วดูดูดูมันแล้วโดนเกรียนเมื่อกี้ที่จริงเกมนี้เนี่ยก็เหมาะกับการเล่นหลายคนนะครับจะได้ช่วยกันระวังหลังเวลาจะมาลูดของหรือจะมาฟาร์มของอะไรเงี้ยหรือเวลาตีบอสเราก็ต้องระวังคนที่จะมาหลอยหลังเราด้วยนะครับจะบอกว่าเป็นเกมเอาชีวิตรอดที่โคตรจะท้าทายเลยส่วนคนที่อยากโชว์เดี่ยวขึ้นที่หนึ่งเนี่ยก็มาลองดูกันได้นะครับผมเชื่อว่าหลายคนที่ดูอยู่ตอนนี้เนี่ยต้องมีสักคนหนึ่งแน่นอนเลยครับที่สามารถขึ้นที่หนึ่งได้ปลดปล่อยตัวเองซะแล้วออกค้นหาในสิ่งที่พวกนายต้องการทุกสิ่งทุกอย่างที่ท้าทายนะมันอยู่ในเกมนี้หมดแล้วไปเล่นกันเลยชัยชนะจะเป็นของพวกนายผู้ที่แข็งแกร่งเพียงผู้เดียวเท่านั้นที่จะเป็นราชาแห่งเอมเบอร์แลนด์อ้าวมาเววันพีชเฉยเลยโอเคครับสำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันยังเหลือบอสอีกหลายตัวเลยครับที่รอให้พวกเราเนี่ยไปตีกันแต่สำหรับผมนี่ พี วี พี ไม่ไหวจริงๆคุณผู้ชมฝีมือโคตรกากเลยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันอ่ะ see you together.